เรื่องที่อาตมาเอามาลงนี้ ก็เป็นเรื่องจริงที่อยู่ในพระไตรปิฎก ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้แสดงธรรม และเป็นของจริงของแท้ที่เกิดมาแล้วบนโลกนี้ เพื่อจะได้เกิดความเลื่อมใสแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็จะขอเสนอเรื่องมัทธกุณฑลี ซึ่งเด็กหนุ่มไม่เคยใส่บาตรไม่เคยรักษาศีลแปดปฏิบัติธรรม แต่ก็สามารถที่จะไปสวรรค์ได้ด้วยการทำจิตให้เลื่อมใส พ่อแม่ก็เป็นคนที่ไม่มีศรัทธา เป็นคนที่ไม่ให้ทาน ท่านเป็นคนตระหนี่ แต่ลูกก็มีความกตัญญู ทำให้พ่อแม่ได้เลื่อมใส เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาได้ ก็ไม่หาไม่รู้จะเอาภาพที่ไหนมา ก็จะเอาภาพที่สนามบินที่อยู่ทั่วโลกสวยๆ เอามาเป็นฉากหลังแสดง ก็จะให้สิริกัญญากับสิริมาริสา ซึ่งสองคนนี้ก็พูดได้เป็นร้อยภาษา เขาใช้ได้ทั่วโลก เราก็เอามาให้เขาตั้งโปรแกรม พูดภาษาไทยอ่านหนังสือโยมก็ได้ฟัง เราก็เป็นเรื่องจริงที่เราสามารถจะนำมาประพฤติปฏิบัติได้ในช่วงที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปวัด ก็จะเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตของเราอย่างหนึ่งที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนก็ได้สามารถจะไปสวรรค์ได้เช่นกัน
พระครูพิพัฒน์ สวัสดีค่ะหลวงพี่สุธีที่เคารพหลวงพี่จะให้ใครอ่านก่อนพี่หนูเล่นหนูอ่านดีค่ะเรื่องนี้
สวัสดีค่ะหลวงพี่สุธีหลวงพี่เรื่องคิดแล้วนี่หนูเป็นคนอ่านฉะนั้นให้น้องสิริกันให้น้องมาริสาเป็นคนอ่านแทนก็แล้วกันหนูพักบ้างก็ได้คนจะเบื่อหนู
เออสิริมาริสาเสียงมันใหญ่เสียงมันไม่นุ่มนวลเลย มันอ่านก็ไม่เคยออกอ่านไวเกินไปให้สิริกัญญานะพี่มึงนะเป็นคนอ่านแทนกันแล้วกัน
ข้าหลวงพี่เดี๋ยวหนูเป็นคนอ่านก่อนงานกันแต่เรื่องหน้ามึงต้องเป็นคนอ่านนะมานิสากูหลายเที่ยวแล้วแหละ มัทกุณฑลีบุรุษหนุ่มผู้ไปเกิดเป็นเทวดาเพราะมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามัทกุณฑลีคือชื่อของเด็กหนุ่มชาวเมืองสาวัตถีพ่อแม่ของเขาเป็นพราหมณ์ผู้มั่งคั่งแต่มีความตระหนี่ที่เหนียวมากจนได้รับฉายาว่าผู้ไม่เคยให้อะไรแก่ใครแต่ถึงกระนั้นพราหมณ์ผู้เป็นพ่อก็ยังมีแก่ใจเอาทองมาตีแผ่ทำเป็นตุ้มหูเกลี้ยงเกลี้ยงให้ลูกชายได้สวมใส่ด้วยเหตุนี้คนทั้งหลายจึงเรียกเด็กคนนี้ว่ามัทกุณฑลีแปลว่ามีตุ้มหูเกลี้ยงอย่างไรก็ดีตุ้มหูที่พราหมณ์ให้ลูกใส่นั้นเขาก็ยังอุตส่าห์ทำเองเพราะไม่อยากเสียค่าจ้างให้ช่างทำทองเมื่ออายุสิบหกปี มัทธกุณฑลีป่วยเป็นโรคผอมเหลือง มีอาการหนักมาก แม่เห็นลูกป่วยก็สงสาร จึงขอร้องให้พ่อพาลูกไปหาหมอ แต่พ่อเกรงจะเสียเงิน เลยถามหมอว่า คนป่วย อาการอย่างนี้ต้องกินยาอะไร แล้วพ่อก็ไปหารากไม้ ใบไม้มาต้มให้ลูกกินตามที่หมออก แต่ก็ไม่เป็นผล ลูกอาการทรุดลงเรื่อยๆจนเมื่อไปหาหมอ หมอไม่รับรักษา พ่อคิดว่าลูกคงตายแน่แล้วคราวนี้ กลัวว่าถ้ามีใครมาเยี่ยมจะเห็นทรัพย์สมบัติ เลยหามลูกชายออกมานอนที่ระเบียงนอกห้อง เช้าวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด ทรงทอดพระเนตรเห็นมัทธกุณฑลีนอนตะแคงหันหน้าเข้าฝาบ้านอยู่ไม่ทันเห็นพระองค์ จึงทรงเปล่งพระรัศมีไปวาบหนึ่ง ชายหนุ่มคิดว่าแสงอะไรกันนะแล้วหันหน้าออกมามองก็ได้เห็นพระพุทธเจ้า จึงคิดว่าเพราะพ่อเราเป็นอย่างนี้ เราจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ได้ถวายทาน หรือฟังธรรม บัดนี้แม้แต่มือเราก็ยกไม่ไหวเสียแล้ว จะทำอย่างอื่นได้อย่างไรคิดแล้วจึงทำจิตใจให้เลื่อมใสในพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงทราบในจิตที่เลื่อมใสของชายหนุ่ม จากนั้นก็เสด็จจากไป ชายหนุ่มสิ้นใจในวินาทีนั้นเอง และได้ไปเกิดเป็นเทวดา ฝ่ายพราหมณ์พ่อ เมื่อฝังศพลูกชายแล้ว ก็ได้แต่ไปยืนร้องไห้ขอช้าทุกวันว่า ลูกชายคนเดียวของพ่ออยู่ไหน มาหาพ่อเถิด เทพบุตรมัทธกุณฑลีนั้น เมื่อพิจารณาสมบัติที่ตนได้มาในวิมานแล้ว ก็รู้ว่าทั้งหมดได้มาเพราะจิตที่เลื่อมใสในพระศาสดา และเมื่อมองลงไปยังโลก เห็นพ่อยังยืนร้องไห้อยู่ที่ป่าช้า จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มซึ่งมีหน้าตาคล้ายมัทธกุณฑลี ได้มายืนร้องไห้อยู่อีกมุมหนึ่ง พราหมณ์เห็นเข้าจึงถามขึ้นว่า เหตุใดจึงมายืนร้องไห้อยู่เช่นนี้ ชายหนุ่มได้ทีก็เลยย้อนถามกลับไปว่าท่านเล่ามีความทุกข์อะไรข้าพเจ้าเศร้าโศกถึงบุตรชายคนเดียวที่ตายไปพราหมณ์ตอบข้าพเจ้ามีรถอยู่คันหนึ่งชายหนุ่มพูดขึ้นตัวรถเป็นทองผุดผ่องสวยงามนัก แต่ยังหาล้อรถไม่ได้ข้าพเจ้าคงจะต้องตรอมใจตายแน่เลยคราวนี้พราหมณ์ได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งจึงกล่าวขึ้นว่าท่านจะต้องการล้อทอง หรือเงิน หรือแก้วมณี หรือโลหะ จงบอกเถิด ข้าจะจัดหามาให้ชายหนุ่มคิดว่าดู ดู พ่อเราหนอช่างเป็นไปได้ ตอนเราป่วยหนักไม่ยอมเสียเงินค่ารัก
พระครูพิพัฒน์หลวงพี่สุธีจะไปไหนเรอเดี๋ยวเครื่องบินเหยียบเอาหรอก
มาริสามึงอย่าไปเที่ยวพูดแซมมือ เออเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียวอย่าไปกวนสมาธิมันดิ
เออหลวงพี่มันชอบเสือกเรื่อยเลยหนูว่าหลวงพี่เองมากกว่าเป็นคนควรจะมาที่หนู หลวงพี่หนูว่าหลวงพี่นั่นแหละเป็นคนแกล้งมากกว่าน้องหนูไม่เห็นทำอะไรเลย
เออ มึงอ่านไปเสียเวลาคนเขาฟังแล้วสะดุด
ไม่ยอมเสียเงินค่ารักษาแม้แต่น้อยแต่ตอนนี้เห็นเรามีรถทองกลับจะยอมจัดหามาให้ไม่ว่าล้อเงินหรือล้อทองแย่จริงๆแต่เอาเถอะเราจะล้อแกเล่นสักหน่อยคิดดังนั้นแล้วเทพบุตรมัทกุลทลีจึงกล่าวต่อไปว่าสิ่งใดจะเหมาะกับรถของข้าพเจ้าเท่าดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์เล่าถ้าได้มาเป็นล้อรถคงจะงามเยี่ยมเป็นแน่แท้พราหมณ์คิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้ถ้าจะบ้าจึงเอ่ยว่าท่านโง่เขลาเหลือเกินตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายก็เอาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาทำล้อไม่ได้หรอกเทวดาแปลงกายจึงตอบว่าพราหมณ์ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังปรากฏให้เห็นอยู่ข้าพเจ้ายังต้องการสิ่งที่มองเห็นได้สิ่งสิ่งที่ใครๆก็มองไม่เห็นใครโง่กว่าใครกันนะเล่าพราหมณ์ได้สติยอมรับว่าชายหนุ่มพูดถูกและตระหนักว่าตนนั้นโง่เขลานักเพราะต้องการในสิ่งที่มองไม่เห็นและไม่เคยมีใครเรียกคืนมาได้ข้าพเจ้าเป็นผู้เร่าร้อนนักหนาความเห็นถูกทำให้ข้าพเจ้ากลายเป็นผู้เย็นความกระวนกระวายของข้าพเจ้าดับลงแล้วความทุกข์โศกบรรเทาแล้วต่อจากนั้นพราหมณ์จึงถามมัทกุลทลีว่าเขาคือใครเขาตอบว่าตนคือลูกชายของพราหมณ์ที่ตายไปแล้วและได้ไปเกิดเป็นเทวดาเพราะจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพราหมณ์ฟังแล้วเกิดปีติปราโมทย์กล่าวว่าอัศจรรย์จริงหนอประหลาดจริงหนอการทำอัญชลีกรรมแด่พระพุทธเจ้ามีผลถึงปานนี้เชียวหรือถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าจักทำใจให้เลื่อมใสนับถือพระพุทธเจ้าในวันนี้เลยทีเดียวพราหมณ์ได้ให้สัญญากับเทวดาลูกชายว่าต่อจากนี้จะรักษาศีลให้ทานและเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเสร็จแล้วเขาก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลอาราธนาให้พระองค์เสด็จไปเสวยภัตตาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่บ้านของพราหมณ์ชาวบ้านต่างพากันแห่มาดูมากมายเมื่อเสวยภัตตาหารเสร็จแล้วพราหมณ์ทูลถามพระองค์ว่ามีหรือพระโคดมบุคคลที่ไม่ได้ถวายทานแก่พระองค์ไม่ได้บูชาพระองค์ไม่ได้รักษาอุโบสถศีลแต่ได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยเหตุเพียงการทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์แต่เพียงอย่างเดียวพระศาสดาตรัสตอบว่าท่านจะถามอีกทำไมเล่ามัทกุลทลีได้บอกความจริงแก่ท่านแล้วมิใช่หรืออย่างไรก็ดี พระองค์ทรงทราบว่ามหาชนยังไม่สิ้นสงสัย จึงทรงอธิษฐานให้เทพบุตรมัทกุณฑลีลงมาจากสวรรค์พร้อมทั้งวิมาน แล้วพระองค์ก็ตรัสถามมัทกุณฑลีในเรื่องนี้ ซึ่งเขาก็ได้ทูลตอบตามความจริง มหาชนทั้งหลายปีติโสมนัส และกล่าวด้วยความเลื่อมใสว่าดูเถิด บุตรของพระไม่ได้ทำบุญอย่างอื่นเลย เพียงทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้น ยังได้สมบัติถึงปานนี้ พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณน่าอัศจรรย์แท้พระศาสดาจึงตรัสว่าสิ่งทั้งหลายสอนิคหิสระอาคันที่ใจ ถ้าใจดี ใจผ่องใส การกระทำ และคอนิคหิสระอาพูดก็จะพลอยดีตามไปด้วย และความสุขก็จะติดตามมาเหมือนเงาตาม
โยมเห็นไหมล่ะว่า ไม่ได้ทำบุญอะไรเลย ไม่ได้ไปวัด ไม่ได้รักษาศีลแปด แต่แค่ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้น ก็ทำให้ได้ไปเกิดบนสวรรค์ได้วิมาน ฉะนั้นคนเราเนี่ยไปสวรรค์ได้ด้วยทำจิตให้เลื่อมใส แต่ตรงกันข้ามถ้าทำความชั่วแต่ตอนตายแล้วใจ ไม่ผ่องใสก็สามารถจะไปนรกหรืออบายได้โยมมีความรักลูกรักหลานญาติพี่น้องก็แชร์ไปให้เขาได้ฟังได้ทั่วกันได้บุญได้กุศล เป็นการเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าไปด้วยโมทนาสาธุ